จะเบ่งบานได้ก็ต้องใจเราต้องหยุดต้องนิ่งอย่างเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ เป็นมนุษย์ว่าเราเกิดมาทำไม มาทำอะไร ตายแล้วเราจะไปไหนกัน เราจะได้ทราบคำตอบตรงนี้ด้วยตัวของเราเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ที่ทุกๆชีวิตทุกๆมนุษย์ที่เกิดมาเนี่ย ทุกคน ล้วนมีพื้นฐานเหมือนกันนะจ๊ะ คือความทุกข์ แล้วก็มุ่งแสวงหาสิ่งที่จะมาขจัดทุกข์ บางคนก็ไปหาบรรยากาศไปหาสิ่งต่างๆ หาไปทั้งชีวิตบางทีก็ไม่เจอ เพราะเข้าหานอก แต่ถ้าเรารู้จัก นำใจนะกลับมาไว้ที่ตั้งของใจตรงนี้แหละ ตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด เราจะสัม ผัสเราซึ่งระลึกได้คุ้นๆในบางขณะ สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะจ๊ะ การได้อัตภาพเป็นมนุษย์เป็นสิ่งที่ยาก แต่เรามีครูบาอาจารย์ ที่ท่านปฏิบัติจนได้ผลแล้วมาแนะนำเราเราก็ไม่ทราบ แต่ปัจจุบันนี้ เราได้ต้นแบบจากพระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี นั้นเข้าถึง ความสว่างภายใน ที่พึ่งภายในพระรัตนตรัยภายใน ซึ่งเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด ของสรรพสัตว์ทั้งหลายทีเดียว สิ่งอื่นที่เป็นที่พึ่งไม่มากไปกว่านี้ยิ่งไปกว่านี้ไม่มีนะจ๊ะ เพราะฉะนั้น วันนี้ก็ถือเป็นโอกาสอันดี ที่ การปฏิบัติธรรมบางคนก็บอกว่า อย่าไปทำเชียวนะ อันนั้นเป็นของพระอันนั้นโยมทำไม่ได้ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยทำ ในฐานที่เจ็ดนี่แหละ แบบเบาๆสบายสบาย พร้อมกับภาวนา อยู่ในท้องของเรา แล้วก็มองนิ่งๆมองไปตรงกลางของกลางกลางของกลางนั่นแหละ มองนิ่งๆลงไป